ง จอไว้ที่บ่อแล้วปรากฏว่า นั่งไม่ได้แดดร้อนเกิน ทิดปองงานเข้า เดี๋ยวมหาสมปองเขาว่าคงจะไปดีแคลร์ตัวเองได้อยู่ละมั้ง ก็ไปดูกันว่ากันไปตามเหตุ ไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจถ้าเราบริสุทธิ์ใจ อะไรก็ว่าไปถ้ามันผิดพลาดที่เอกสาร ทำเอกสารไม่ถูกต้องก็ต้องว่ากันไปตามเหตุ อาจารย์คิดว่ามหาสมปองอ่ะแกไม่มีอะไรหรอก แกเป็นคนจิตใจดี แต่ว่าก็ว่ากันไปตามเหตุอาจจะมีความผิดพลาดไปยืมงงยืมเงินมาอะไรก็ว่ากันไป ยืมเงินเจ้าวาด สิบสามล้าน นั่นแหละมันก็ต้องไปไล่สืบกันว่าเงินมาจากไหน ถ้าเงินมาจากวัด ก็มีปัญหาถ้าเงินมาจากหลวงพ่อลงกฎ ก็ตามนั้นคือเขาไม่สนใจหรอกว่าเงินมา ว่าเราจะเข้าใจว่าเป็นเงินใครแต่ถ้าหลักฐานมันชี้ไปทางไหน มันก็วิ่งไปทางเส้นนั้น ถ้าเส้นเงินมันไปคือเงินวัดก็คือเงินวัดถ้าเส้นเงินมันไปมูลนิธิ แต่เส้นเงินมูลนิธิตอนนี้เขาจะโยงเข้าวัดหมดนะ เท่าที่รู้มาเพราะว่ามันออกในนามอนุโมทนาบัตรหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าออกในนามอนุใบอนุโมทนาบัตรนั่นหมายความว่าเงินที่ออกในนามอนุโมทนาบัตรต้องดึงกลับเข้าวัดทั้งหมด มหาสมปอง ตินิดเดียว ไม่น่าไปน้อยใจคุณหนุ่มกรรชัยกับคุณแพรรี่ ไม่น่าไม่น่าไปไปทำไม่น่าไปพูดแบบนั้นในโหนกระแส คนดูอยู่เยอะแยะมากมาย คนจะมองมหาสมปองไม่ดี อาจารย์เป็นห่วงเรื่องนี้ไม่ควร จะแค่เล่นหรือไม่เล่นก็ไม่ควรพูด คุณแพรรี่อ่ะยังไงเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกับมหาสมปองอยู่แล้วคุณหนุ่มกรรชัยก็ทำหน้าที่ของพิธีกร ไม่น่า มันคงมีในใจน้อยใจอยู่แหละ ว่าจะเชื่อไม่เชื่อคือตัวเองอ่ะคือในในฐานะของการเป็นพี่น้องกันอ่ะมันเชื่อใจกันอยู่แล้ว แต่โดยความเป็นจริงคุณแพรรี่เขาไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดไงก็น่าเห็นใจเขา เพราะเขาไม่รู้เรื่องด้วยไงตอนไปหยิบไปยืมไปหยิบไปหยิบไปยืมเงินกันมาคุณแพรรี่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ไม่แปลกใจที่เขาไม่รับรู้แล้วเขาจะพูดว่าก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มหาสมปองพูดมา เขา ก็เข้าใจและรับรู้เชื่อในสิ่งนั้น แต่เกินกว่านั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่รู้เรื่องของมหาสมปองที่ไม่รู้เรื่องก็อันนั้นยังไม่รู้ก็ต้องว่ากันไปจะมาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มันจะมาปกป้องกัน ในฐานะที่ตัวเองไม่รู้จู่ๆจะมาพูดมาเคลมมันไม่ได้ นิดเดียวอาจารย์ติมหาสมปองนิดเดียวไม่ควรพูด แต่อาจารย์ก็ยังเชื่อว่ามหาสมปองแกจิตใจดีจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ไม่ควรไปพูดน้อยใจกันแต่เข้าใจในมุมมองของเขาเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่กันมานานเขาเข้าใจกันอยู่แล้วคุยกันเคลียร์กันแป๊บเดียวเขาก็เข้าใจแล้ว ไม่ใช่อะไรนะคนจะมองมหาสมปองไม่ดี คนจะมองมหาสมปองใจแคบ อาจารย์เป็นห่วงแค่นั้นเพราะทัวร์มามาลงแล้วตอนเนี้ยกระแสเส้นทางเงินมันมาแล้ว อาจารย์เข้าใจทุกคนแล้วมันโดนกันหมดอะตอนเนี้ย มีคนเรียกร้องให้อาจารย์ไปหาตำรวจกูจะไปหาตำรวจทำไม ถ้าตำรวจอยากจะมาหาก็มาหากูเอง หรือไม่งั้นก็ตำรวจก็มาเรียกกูไป เรียกแล้วกูจะไปถ้าไม่ไม่เรียกกูก็ไม่ไปไม่รู้กูจะไปทำอะไรกูไม่ได้มีอะไรกับตำรวจ กูไม่รู้จะมีทำไมมันมีอะไรกูไม่ไม่มีเหตุอะไรต้องมี หนูกลัวว่าแกจะโน่กู้นอกระบบไปใช้หนี้ ก็ว่ากันไปมาสืบไปยังไงมันก็เจอ เออแต่ในรายการโหนกระแสคุณแพรรี่หน้าสีหน้าออกชัดนะ สีหน้าเศร้าไปเลยอ่ะ ถอดสีหน้าถอดสีไปเลย เห็นชัดเลยอาจารย์เห็นใจคุณแพรรี่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก กับเรื่องที่เกิดขึ้น คือเวลามันกระทบคนใกล้ตัวเวลามันจะด่ามันด่าไม่เข้าคายไม่ออกนึกออกปะ คนสนิทอ่ะแล้วมันมาเจอเรื่องอ่ะ มันคือไม่เข้ามันคายไม่ออกแล้วคุณแพรรี่ก็วิพากษ์วิจารณ์สังคมอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ชอบคำพูดที่แกพูดว่าผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่ากันตามถูกแกเป็นคนมีคุณธรรม สุดท้ายแล้วถ้าสมมุตินะสมมุติเฉยๆมหาสมปองมีความผิด แม้จะไม่มีเจตนาก็ตามแต่โดยเอกสารมันผิดไป อาจารย์ก็เชื่อว่าคุณแพรรี่ ก็จะตำหนิโดยความเป็นจริง คุณแพรรี่แกมีคุณธรรม อาจารย์ก็เชื่อว่ามหาสมปองก็มีคุณธรรม แต่คุณแพรรี่จะมีคุณธรรมมากกว่า อย่าไม่ไม่อยากจะเปรียบเทียบแต่เท่าที่เห็น จากการครองสติการใช้ชีวิตการยึดมั่นถือมั่นในหลักธรรมคุณแพรรี่มีหลักตัวนี้มาก ไม่ใช่ว่ามากกว่าใครแล้วกันก็มีมากกันแล้วกัน จะไปตอบคำถามอะไรที่ไหนยังไงแกมีสติสัมปชัญญะระมัดระวังเนื้อตัว แล้วอยู่ในสัมมาอาชีพของแกเอง แกจะโดนเล่นอะไรพวกนี้ยาก คุณแพรรี่แกเก่ง อะไรเนี่ย อีบ้านฟ้าเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอเรือหาอะไรแดดจ้าอยู่นี่ เออสาธุ อ่าน รอออฟฟิศเสร็จก่อน ผมรู้ ว่าลูกเป็นหน้าที่เราและไม่ควรคาดหวังเพราะเขาก็เป็นเพียงผู้ยึดติดที่เกิดมาจากเหตุก็ยังห่วง ห่วงก็ต้องวาง คนตายไปแล้ววิญญาณจะยังอยู่ไหมคะ ไม่อยู่แล้วก็ไปเกิดใหม่กทมฝนไม่ตกแต่อากาศร้อนมาก มหาสมปองผิดไหมแกยืมตั้งแต่คืนจริงตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องแกก็ไม่รู้เหมือนคนอื่นนั่นแหละ คือมันไม่มีใครรู้หรอกเรื่องเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมันเรื่องใหญ่มากมึงมันเรื่องระดับประเทศ ที่ทุกคนโดนเหมือนกันหมด มันไม่มีทางที่จะมีใครรู้มหาสมปองกูก็เชื่อโดยเจตนาบริสุทธิ์เจ้ามหาสมปองก็ไม่รู้ ก็แค่จะไปยืมตังค์อะถ้าถามว่ามหาสมปองทำถูกไหมในฐานะพระก็ไม่ถูกอยู่แล้วแหละ ใช่ถ้าดูแล้วอะมหาสมปองอะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีก็คือไปยืมเงินแล้วก็คืน แต่อย่างในกรณีหมอบีเคสที่เขาว่ากันมาก็คือว่ามีการยักยอกทรัพย์ของวัดออกไปถึงได้เอาทรัพย์ไปคืนหลวงพ่อและยังมีเงินสดส่วนต่าง ไปคืนอีกอย่างเงี้ยมีคนเอามาค้ำประกันอีกอย่างเงี้ยเอาเงินบริจาคไปใช้อีกอย่างเงี้ย อันนี้มัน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 เห็นชัดเจนมันต่างกันมาก ถ้ามหาสมปองจะพลาดก็พลาดเรื่องเพราะมหาสมปองพลาดเพราะความไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไปยืนยันตามศาลก็อาจจะรอดถ้ามหาสมปองเอาเงินไปคืนวัดได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเงินวัดแต่มหาสมปองไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงวัดไงมึง คือแค่ไปยืมเงินโดยสุจริตแต่พระได้เอาเงินวัดมาให้อย่างเงี้ยอันนี้มันก็อาจจะ ชี้แจงได้อยู่ละมั้ง ก็เอาใจช่วยมหาสมปองนะ เอาใจช่วยมหาสมปองขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ดี เราก็เป็นคนเคยมักคุ้นกันอยู่อาจารย์ก็ไปอัดรายกงรายการไปออกพอดแคสต์อะไรกับมหาสมปองมาก็ให้กำลังใจมหาสมปองขอให้ผ่านเหตุปัจจัยเหล่านี้ไปได้ เพราะอาจารย์ดูทรงของมหาสมปองแล้วแกยืนยันหนักแน่น ว่าแกมีเจตนาคิดจริงๆว่าเป็นเงินของหลวงพ่ออลงกต แกไม่คิดจะเอาเงินวัดมาหรอกถ้ารู้ว่าเป็นเงินวัดแกคงไม่เอาหรอกแกเป็นพระมานานแกรู้ ส่วนเขาจะเอาไปทำอะไรเป็นเรื่องของเขาอ่ะ อันนี้กูตอบให้ไม่ได้มึงต้องไปถามเขาเอง กูไม่รู้คือจะคือจะเอาหรือไปทำอะไรแล้วแต่แต่ยืม จริงแค่นั้น ขอให้ผ่านครั้งนี้ไปให้ได้ ยืมเยอะไปหรือเปล่าเออเขายืมก็คือยืมมามึง เวลามึงกู้ธนาคารเยอะๆเครดิตเครดิตมึงดีๆมึงยังกู้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยถ้ามึงเครดิตดีมึงกู้ไปสิบล้านได้มึงก็เอา ก็มหาสมปองเขาเครดิตดีอะมึงสมัยที่เขา ทำงานมึงคิดว่าเงินเขาน้อยเหรอสมัยที่เขาเทศสอนเป็นสมัยเป็นพระมึงว่าคิดว่าเขาเป็นพระจนๆเหรอ เขาเป็นพระหาตังค์นะมึงกูจะบอกให้ เงินเขาไม่ใช่น้อยๆนะเงินสะพัดเขาอะ ไม่เขาจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยอ่ะไอ้มา มาคืนได้ล่ะ คืนมาได้ตั้งห้าล้านอ่ะก็แสดงว่าเขาหาเงินได้ไม่ใช่น้อยใช่ไหมล่ะ เงินเยอะขนาดนี้จะไม่รู้เหรอเป็นเงินพระหรือเงินวัดกูก็ตอบไม่ได้ว่ารู้หรือไม่รู้กูไม่มีญาณหยั่งรู้จิตใจคน ถ้ากูรู้กูก็คงไม่เอาเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้หรือไม่รู้กูก็ไม่รู้กูบอกเจตนาเจตนาไม่ได้แล้วกูไม่คิดด้วย ว่ารู้หรือไม่รู้ ถ้าเขาบอกไม่รู้กูก็ยืนยันตามนั้น แล้วก็ให้หลักฐานหลักฐานเป็นเครื่องพิสูจน์ไป แล้วเงินสิบล้านเนี่ยมันตั้งแต่สมัยเขาบวช ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็น เขายืมกันมานานมากแล้วแต่ยังไม่สึกจากพระนู่นเขายังยืมตั้งแต่เป็นพระนู่น มันนานหลายปีแล้ว ใครจะเป็นอะไรก็เป็นไปกูพูดอะไรไม่ได้ก็ต้องตามนั้น เดี๋ยวถ้าหลวงพ่อบอกว่าเป็นเงินวัดแกจะยืนยันว่าเป็นไม่รู้อยู่ดีตำรวจเขาบอกก็ใช่ก็ตามนั้นก็กูบอกแล้วไงว่าตามนั้น แต่เขาไม่มีเจตนาฉ้อโกงเงินวัดไงมึง ก็ดูกันไป ถ้าจะโดนก็ต้องโดน สัตว์ที่ฆ่า สัตว์กันเองอยากทราบว่าสัตว์ตัวนั้นบาปไหมบาปจ้ะ